กิจกรรมที่จะมาส่งเสริมศักยภาพเมื่อกี้นะครับ ก็ หลายอย่างที่ผมมองว่ากิจกรรมหลักๆที่จะสามารถที่จะเอาไปโปรโมทประชาสัมพันธ์ในระดับ global ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นั่นแหละ ซึ่งเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ตรงนั้นนะครับ พื้นที่ที่เกิดเหตุก็คืออยู่ในพื้นที่การรับผิดชอบของอุทยาน ถึงอย่างนั้นนะครับส่วนราชการอื่นนะครับ ก็ต้องมีส่วนที่จะต้องเข้าไป ส่งเสริมในการท่องเที่ยวนะครับ ต้องกระบวนการร่วมกัน แต่ที่ขาดไม่ได้อย่างที่ทางท่านปลัดอาวุโสว่าก็คือในส่วนของชุมชนนะครับ กับทางท่านหอการค้าแจ้งว่าของชาติพันธุ์ แล้วก็เป็นนวัตวิถีที่จะต้องอยู่ด้วยกันกับชุมชนนะครับ ถึงการท่องเที่ยวนะครับ จะมานะครับส่งเสริมรายได้มันจะตามมากับปัญหาด้วยครับสิ่งนี้ก็หน่วยงานภาครัฐหรือว่าชุมชนจะต้องตระหนักให้ดีนะครับ ว่าเมื่อคนมาเอาเงินมาเศรษฐกิจมันดีนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือรายได้แล้วก็ปัญหา อยากจะให้มีการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนของชุมชนหรือว่าของแต่ละชนเผ่าชาติพันธุ์ต้องการแค่รายได้ครับ เขาต้องการวิถีชีวิตของเขาที่เขาดำรงอยู่มานานนะครับ เขาอาจจะอยากได้รายได้ก็จริงครับ เพราะว่าปัจจัยสี่ทุกคนก็ต้องอยากได้นะครับ แต่เขาจะไม่ลืมในส่วนที่เขาเคยดำรงอยู่มาชั่วช้านานของเขา ในตรงนี้อยากจะให้ทางหน่วยงานของรัฐนะครับ ที่จะไปจัดกิจกรรมหรือว่าจัดอีเวนต์เนี่ยมองเห็นนะครับว่าอะไรที่มันจะ เป็นความภาคภูมิใจของชนเผ่าชาติพันธุ์นั้น หรือว่าของชุมชนในพื้นที่ แต่สิ่งนั้นนะสร้างรายได้ด้วยนะครับ เพราะยังไงในส่วนของเหตุการณ์ของอุทยานเนี่ยทางอุทยานเขามีโครงการเขามีแผนมีแบบแปลนอะไรของเขาอยู่แล้วเท่าที่ไปประชุมกันล่าสุดกับทางอุทยานนะครับ มีงบประมาณแล้วก็ได้เสนอแผนโครงการที่จะ มีการจัดทำถ้ำจำลองนะครับ มีการประเมินถึงสถานการณ์ว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาได้ในส่วนไหนของถ้ำนะครับ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นจุดหลักอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าไอ้ที่มันจะส่งเสริมกันให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขาสามารถที่จะไปเที่ยวได้หลายที่เพื่อที่จะสร้างรายได้ในเขตทั้งสี่เวียงนี้ได้นะครับ อย่างที่หัวข้อเราบอกว่าเป็นการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกันระหว่างสี่เวียงนะครับ คือไม่ใช่ว่าได้ประโยชน์เฉพาะในเขตของอุทยานหรือว่าชุมชนที่อยู่ในรอบของอุทยานครับ อยากจะให้มีการเชื่อมโยง การกิจกรรมท่องเที่ยวกันระหว่างสี่เวียงเนี่ยเขาสามารถที่จะมาดูประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์ถ้ำหลวงนะครับ มาดู ภูมิทัศน์ของดอยนางนอนขึ้นไปผาหมีขึ้นไปผาฮีนะครับ หรือว่าไปทาง เวียงเชียงแสนนะครับออกไปเวียงหนองหล่มหรือว่าเริ่มตั้งแต่ของเชียงรายเองเลยที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่จะสามารถ ดึงเงินจากนักท่องเที่ยวนะครับการมาเที่ยวเชียงรายไม่ใช่ว่าเที่ยววันสองวันแล้วจะครบหมดนะครับคือนักท่องเที่ยวที่เขาจะมาเที่ยวเขาอย่างน้อยๆเขาต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสักสามวันสี่วันในระหว่างสามวันสี่วันนั้นนะครับเขาต้องใช้จ่ายนะครับถ้าเรามีอะไรที่ให้เขาในการที่จะเรียนรู้นะครับศึกษามาท่องเที่ยวมาเก็บภาพประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันควรที่จะมีมันควรที่จะทำระบบเชื่อมโยงกันนะครับส่วนกิจกรรมในพื้นที่ผมว่าในแต่ละพื้นที่นี่ ของผู้นำชุมชนของหน่วยงานราชการในแต่ละพื้นที่ เขาคงมีข้อมูลนะครับมีแผนงานที่เขาจะทำอยู่แล้วเพียงแค่ภาพใหญ่เราต้องเอาจับมาเชื่อมโยงกันนะครับให้มันสามารถที่จะรู้ว่านักท่องเที่ยวมาถึงเชียงรายแล้วเนี่ยเขายังไงก็ต้องมาดู เหตุการณ์ประวัติศาสตร์อยู่แล้วเขาจะไปจุดไหนก่อนหรือว่ามาถึงจุดนี้แล้วก็จะไปไหนต่ออย่างนี้นะครับก็อยากจะให้ทำเป็นเป็นแผนที่ครอบคลุมทั้งสี่เวียงนี้ให้ได้ประโยชน์ร่วมกันครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเราก็จะชูเนาะชูเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และพยายามหาจุดเชื่อมโยงของแต่ละเวียงนะคะเข้ามายังเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ให้ได้ก็จะเกิดการ ท่องเที่ยวที่หลากหลายมากขึ้นไปยังกลุ่มเวียงต่างๆมากขึ้นด้วย